สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแนะนำการคีย์ Smart Plus คีย์อย่างไรให้ Flow ไม่ติดขัด สามารถติดตามได้ดังต่อไปนี้เลยนะครับ สำหรับขั้นตอนแรก ขอแนะนำว่าหากเรามีข้อมูลลูกค้าเบื้องต้นอยู่แล้ว ควรทำการเตรียมข้อมูลไว้ล่วงหน้า หรือทำ Sales Illustration ไว้ให้เรียบร้อย ก่อนเข้าพบเพื่อทำการเสนอขาย เพื่อทำให้เราใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าเมื่ออยู่ต่อหน้าลูกค้านะครับ และเมื่อเราทำข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการค้นหาข้อมูลของลูกค้า โดยทำได้ดังต่อไปนี้นะครับ กดไปที่ปุ่มค้นหาได้เลยครับ ทันใดนั้นเราจะพบข้อมูลของลูกค้าที่เราได้เตรียมเอาไว้ จะสังเกตได้ว่ามีชื่อของลูกค้าปรากฏอยู่ที่บนหน้าจอนะครับ ให้กดไปที่ชื่อของลูกค้าได้เลย ตามตัวอย่างคือคุณสมาร์ท ง่ายการใช้ และวิธีการตรวจเช็คว่าเราทำ Sales Illustration ไว้อย่างไรบ้าง จะสังเกตไปที่แท็บตรงกลางหน้าจอจะมี 3 เมนูที่สำคัญนะครับ แบบประกันที่แนะนำ Sales Illustration และข้อมูลการสมัคร ให้เรากดไปที่ Sales Illustration ได้เลย ในแท็บ Sales Illustration นี้จะปรากฏรายละเอียดด้านล่างของหน้าจอที่เห็นอยู่นะครับ นั่นคือแบบประกันที่เราเตรียมเอาไว้ให้กับลูกค้า เรากดไปที่แบบประกันเลยครับ เราสามารถตรวจสอบไปที่ภาพประกอบโดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดของลูกค้าที่ได้วางแผนประกันเอาไว้ และด้านล่างจะปรากฏรายละเอียดของมูลค่ากรมธรรม์ เราควรศึกษาก่อนที่จะไปพูดคุยกับลูกค้านะครับ และสำหรับเมนูภาพรวมจะเป็นการปรากฏสำหรับสัญญาหลักและสัญญาเพิ่มเติมที่ลูกค้าได้เลือกเอาไว้รวมถึงตัว WP ที่เรามีแถมให้ฟรีกับลูกค้าด้วยครับ หากไม่ติดขัดประการใด เราทำการจัดทำใบสมัครหรือใบคำขอเอาประกันชีวิตได้เลยครับ โดยขั้นตอนง่ายๆ ให้สังเกตที่มุมบนซ้ายมือนะครับ การทำใบคำขอจะมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน โดยใน 7 ขั้นตอนนี้ จะมีรายละเอียดที่เราจะต้องทำการกรอกให้ครบถ้วน จุดสังเกต จะเห็นสีส้มเป็นแท็บเมนูอย่างตอนนี้เราอยู่ที่เมนู Personal Info นะครับ จะมีแท็บเมนูสีส้มอยู่ ถ้าหากเราทำครบทั้ง 7 ขั้นตอน จะปรากฏแท็บเป็นสีส้มทั้งแถวเลยครับ และจุดสังเกตอีก 1 จุดนะครับ บริเวณซ้ายมือครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นตอนที่ 1 ข้อมูลซ้ายมือ Personal Info ที่เราต้องทำมี 2 ข้อมูลด้วยกัน ถ้าเราทำขั้นตอนไหนยังไม่สำเร็จจะขึ้นเครื่องหมายตกใจอย่างที่วงเอาไว้เมื่อสักครู่ครับ และจุดสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือดอกจันสีแดงๆ นั่นคือข้อมูลที่จำเป็น เราต้องทำการกรอกให้ครบถ้วน ดังรายละเอียดที่ใบคำขอได้ให้ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวุฒิการศึกษา อาชีพ รายละเอียดของตำแหน่งลักษณะงานที่ทำ ลักษณะธุรกิจ รวมไปถึงรายได้อื่นๆ ในกรณีที่เราทำการกรอกข้อมูล แล้วกรอกข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เราจะเห็นได้ว่าจะมีปรากฏ กรอบสีแดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำการแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะครับ และอีกหนึ่งประเด็นที่ น่าสนใจครับ หลังจากที่เราทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะมีเมนูส่วนของผู้ขายที่ต้องทำการกรอกข้อมูลเพิ่มเติม ว่าลูกค้า อยู่ในกลุ่มใด ดังเมนูที่ปรากฏครับ มีทั้งผู้ที่มีความสามารถในการสื่อสาร ลูกค้าอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือเปล่า หรือเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ด้านประกันชีวิต เป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน การมองเห็น หรือขาดสติสัมปชัญญะหรือไม่ ถ้าหากเราไม่กรอกแล้วกดปุ่มถัดไป จะปรากฏหน้าจอว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำการกรอกด้วย อย่างในกรณีทั่วไปครับ ลูกค้ามีความสามารถในการสื่อสารปกติ เราก็เลือกครับ แล้วกดปุ่มถัดไปได้เลยครับ สำหรับเมนูถัดไปนะครับ นั่นก็คือการกรอกรายละเอียดที่เขาถามเพิ่มเติมสำหรับแบบสอบถามความต้องการ เราก็ต้องใส่ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายถูกทั้ง 2 หมวดเลย หากครบถ้วนให้กดถัดไปครับ และตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนที่ 2 จากทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับต้องตรวจสอบทุกครั้งว่าเมนูของแต่ละขั้นตอนเราทำครบถ้วนหรือไม่ เป็นดอกจันเป็นเครื่องหมายตกใจหรือเป็นเครื่องหมายถูกต้องแล้ว ถ้าเราทำครบถ้วนแล้วกดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ ในกรณีที่เรายังกรอกข้อมูลไม่ครบ จะพบการแจ้งเตือนอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ จุดสังเกตสำหรับขั้นตอนที่ 2 อีกหนึ่งเรื่องนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว เราควรทำการพรีวิวข้อเสนอและแบบประกันให้ลูกค้าทราบอีกหนึ่งครั้ง โดยเป็นการแจ้งรายละเอียดของแบบประกันและสัญญาเพิ่มเติม รวมถึงตารางแสดงตัวอย่างผลประโยชน์ ช่องทางการชำระเงิน รายละเอียดความคุ้มครอง เมื่อแจ้งลูกค้าครบถ้วนแล้วกดปุ่มยอมรับและเตรียมลงลายมือชื่อทั้งของลูกค้าและของพนักงานขายนะครับ ในส่วนแรกจะเป็นการลงลายมือชื่อของลูกค้าก่อน ให้ลูกค้าทำการเซ็นลงบนแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเซ็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ติ๊กยอมรับข้อมูลด้านล่างแล้วกดถัดไปครับ ลำดับต่อมาเป็นการลงลายมือชื่อของพนักงานขายครับ ให้ทำการลงลายมือชื่อให้เรียบร้อย แล้วกดปุ่มถัดไปครับ เมื่อทำการลงลายมือชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถส่งอีเมลให้กับลูกค้าก็ได้นะครับ ถ้าหากไม่ส่งกดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ กำลังเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ จากทั้งหมด 7 ขั้นตอน เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แท็บเมนูจะต้องเป็นสีส้มไปจนครบทั้ง 7 ขั้นตอนนะครับ นี่คือจุดสังเกตจุดที่ 1 จุดสังเกตจุดที่ 2 นะครับ อย่าลืมเมนูด้านซ้ายมือนะครับ มีกี่เมนูเราจะต้องทำให้ครบ และจะต้องไม่เป็นเครื่องหมายตกใจ หรือทำให้เป็นเครื่องหมายถูกต้องครบถ้วนนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนที่ 3 ถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะจะมีหมวดของคำถามสุขภาพที่เราจะต้องทำการสัมภาษณ์ไปยังลูกค้าทีละข้อทีละข้อ และที่ต้องย้ำนะครับ นั่นคือการลงตัวเลขส่วนสูงและน้ำหนักต้องลงให้ครบถ้วนนะครับ รวมไปถึงข้อมูลสุขภาพของคนในครอบครัวและประวัติสุขภาพที่ผ่านมาด้วยนะครับ ทั้งหมดประมาณ 13 ข้อด้วยกัน เมื่อครบถ้วนแล้วกดปุ่มถัดไปครับ สำหรับขั้นตอนที่ 4 นะครับ การยินยอมจากลูกค้าเป็นขั้นตอนที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟตก้า หรือการยินยอมเปิดเผยข้อมูลเรื่องของการใช้สิทธิ์ทางภาษี ต้องกรอกให้ครบถ้วนนะครับ รวมไปถึงการให้ความยินยอมในรายละเอียดต่างๆนะครับ ต้องชี้แจงไปยังลูกค้าแล้วติ๊กให้ครบทุกข้อครับ รวมถึงช่องทางที่สะดวกในการรับข้อมูล และสถานะการทำธุรกรรมเกี่ยวกับกรมธรรม์ครับ เมื่อครบถ้วนแล้วกดปุ่มถัดไปครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการพิจารณาข้อมูลเบื้องต้นอาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ แต่เราจะสามารถทราบข้อมูลการพิจารณาเบื้องต้นทันที ถ้าหากข้อมูลครบถ้วนไม่ติดขัดประการใดจะไม่มี memo แต่ในกรณีของตัวอย่างนี้มีการติด memo นะครับ ต้องทำการแก้ไข แต่ไม่ต้องกังวลครับ เราสามารถที่จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับ ขั้นตอนที่ 5 คือการอัปโหลดเอกสารที่สำคัญนะครับ คือบัตรประจำตัวประชาชน สามารถกดปุ่ม ถ่ายรูปได้เลยครับ เมื่อเรากดไปที่ปุ่มกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการถ่ายบัตรประชาชน โดยทำการโฟกัส ภาพให้ชัดแล้วกดถ่ายได้เลยครับ เมื่อกดถ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดคำว่าตกลง สำหรับข้อมูลเรื่องของการถ่ายภาพบัตรประชาชนนะครับเราสามารถบอกกับลูกค้าได้เลยครับว่าภาพถ่ายนี้จะไม่ถูกจัดเก็บในเครื่องของผู้ขายแต่อย่างใดนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มถัดไปครับ ลำดับต่อมาขั้นตอนที่ 6 แล้วนะครับคือการแสดงข้อมูลทั้งหมดเราต้องตรวจสอบข้อมูลนะครับให้ครบทั้ง 4 เมนูดังกล่าวเป็นสีส้ม เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเช็ค ค่อยๆทบทวน ในแต่ละเมนูนะครับ เมื่อครบถ้วนแล้วให้กดปุ่มถัดไปได้เลยครับ เมื่อกดปุ่มถัดไปครับจะปรากฏให้ลูกค้าลงลายมือชื่ออีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นให้ทำการติ๊กรับทราบและกดถัดไปครับ เช่นเดียวกันครับสำหรับพนักงานขายต้องลงลายมือชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับและกดปุ่มถัดไปครับ และตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ขั้นตอนที่ 7 ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับและเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนั่นคือการชำระเงิน ในปัจจุบันนี้เรามีช่องทางการชำระเงินอยู่ 3 ช่องทางด้วยกันนะครับบัตรเครดิตเงินสดและโมบายแบงกิ้ง ในตอนนี้ในคลิปนี้เราขอยกตัวอย่างโมบายแบงกิ้งและบัตรเครดิตนะครับ ในกรณีของการเลือกชำระด้วยโมบายแบงกิ้ง กดโมบายแบงกิ้งนะครับแล้วกดปุ่มชำระเบี้ยได้เลยครับ สำหรับโมบายแบงกิ้งนะครับระบบจะทำการ gen QR Code ปรากฏขึ้นบนหน้าจอแต่ในกรณีของ UAT หรือตัวอย่างนี้ QR Code จะไม่ปรากฏขึ้นนะครับแต่ในการทำงานปกติแน่นอนครับจะมี QR Code ลูกค้าสามารถเปิดแอปพลิเคชันของธนาคารที่ใช้อยู่ทำการสแกนและทำการจ่ายหรือชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารของลูกค้าได้เลยนะครับ สำหรับช่องทางการชำระเงินถัดมาที่จะยกตัวอย่างคือบัตรเครดิตนะครับลูกค้าส่วนใหญ่จะมีบัตรเครดิตง่ายต่อการชำระเบี้ยประกันอย่างมากครับ หน้าจอที่ปรากฏอยู่นี้ให้ลูกค้าตรวจสอบเลขที่กรมธรรม์และจำนวนเบี้ยประกันที่ต้องชำระก่อนจะเข้าสู่ระบบ Payment Gateway หรือการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตครับ ดังที่ปรากฏหน้าจอนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลหรือข้อมูลของบัตรเครดิตเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเราจะจำเป็นจะต้อง นำอุปกรณ์ของเราให้ลูกค้ากรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลขบัตรเครดิต รหัสความปลอดภัยหลังบัตรเครดิตและรายละเอียดอื่นๆบนหน้าบัตร เมื่อกรอกครบถ้วนแล้วกดปุ่ม Continue Payment สามารถแจ้งลูกค้าได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นการส่งใบคำขอเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่าการกรอกแอปพลิเคชันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ